สวัสดีค่ะ ร้านอาหารเปิดแล้วนะคะ วันนี้คุณลูกค้าอยากทานอะไรคะ สั่งมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะป้าเปิ้ลมาแล้วนะคะ วันนี้ป้าเปิ้ลมาพร้อมกับชุดครัวค่ะ ชุดครัวของเล่นป้าเปิ้ลซื้อมาในราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ ชุดนี้จะมีสีฟ้ากับสีชมพู ข้างในอะค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลย เรามาแกะกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ พอเราแกะออกมาจากกล่องแล้วนะคะ ป้าก็ประกอบติดสติกเกอร์เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในในกล่องเขาก็จะมีเป็นเตา อันนี้อันนี้ก็ถอดออกได้นะคะ ชิ้นส่วนตรงนี้ก็ถอดออกได้ ก็จะมีเป็นส่วนแขวนอ่าจะเป็นตะขอแขวนนะคะ มีที่ไว้ของ แล้วก็เป็นเตา เห็นไหมคะ สองเตาเลย แล้วก็บิดได้ด้วย ส่วนด้านในตรงนี้ เราก็จะเอาอันนี้ค่ะ มาวางครอบไว้อย่างนี้ แต่ข้างในเนี้ยนะคะ เขาก็จะมีของให้เราอีกหลายอย่างเลย เห็นไหมคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะมีนี่ค่ะ เป็นหม้อ มีฝาปิดให้เราด้วย เห็นไหมคะ หม้อมีฝาปิดวางบนเตาได้ นี่ แล้วก็จะมีกระทะค่ะ กระทะก็มีฝาปิดด้วย เห็นไหมเอ่ย น่ารักด้วยค่ะลาย แล้วก็ยังมีเหมือนเป็นช้อนเป็นมีดให้เราด้วยนะคะ สามแบบเลยเนี่ยค่ะ สามแบบเลย แต่อันนี้มีจานเล็กให้ด้วยอ่ะ หนึ่งใบแน่ มีมาแค่ใบเดียว เดี๋ยวเราลองประกอบเป็นชุดกัน นี่เราก็เอาอันนี้ขึ้นมาวางข้างบนเลยเอาอันนี้ขึ้นมาวางใส่ไปข้างบนเลยค่ะ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์ต่างๆนี่แขวนไปตามช่องที่เขาให้มาเลยนะคะ แขวนไปตามช่องเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่เลย จานเหรอคะ วางไว้นี่แล้วกัน แล้วก็กระทะ นี่ค่ะ หม้อ นี่ค่ะ เห็นไหมเห็นไหมคะ ชุดนี้น่ารักมาก เดี๋ยวเราดูใกล้ๆอีกทีนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ค่อยๆขึ้นไปดูเลย ถ้าใกล้ๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็มาเล่นขายทำอาหารขายได้ เล่นกับตุ๊กตา ลองดูนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านอาหารเปิดแล้วนะคะ วันนี้คุณลูกค้าอยากทานอะไรคะ สั่งมาได้เลยค่ะ เรามีไข่กับข้าวโพด เราก็เอาไปต้มก่อนนะ เปิดฝาออกแล้วต้มเลย ต้มไข่กับข้าวโพดพร้อมกันไปเลยดีกว่า เปิดแก๊สก่อน ลูกค้ารอสักครู่นะคะ แล้วเราก็มีขนมปังกับไส้กรอก เราเอาไส้กรอกไปทอดก่อนดีกว่า เปิดฝาทอดไส้กรอกก่อนนะ นี่เลย เราลองดูซิว่าไข่กับข้าวโพดสุกหรือยังอ้อสุกแล้วนี่ เดี๋ยวตักใส่จานทั้งคู่เลย ปิดแก๊สก่อน เอามาตักใส่จานเลย ตักไส้กรอกใส่จานก่อน แล้วก็เอาขนมปังมาห่อกับไส้กรอก รอสักครู่นะคะลูกค้า นี่ค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขนมปังไส้กรอก เดี๋ยวรอข้าวโพดกับไข่ต้มสักครู่นะคะ ตักข้าวโพดเลย แล้วก็ไข่ต้ม นี่ไข่ต้ม ปอกไข่ต้มครึ่งหนึ่งเลยดีกว่านะเนี่ย ได้มาแล้ว ไข่ต้มพร้อมแฮมเบอร์เกอร์ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะคุณลูกค้า อาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้า พร้อมเครื่องดื่มนะคะ รับทานได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ชุดครัวชุดนี้ของเรา ถูกใจไหมคะทำอาหารขายได้สบายๆเลย ยังไงป้าเปิ้ลก็ขอฝากช่องป้าเปิ้ลรีวิวด้วยนะ เรามาเจอกันคลิปหน้าว่าป้าเปิ้ลจะมีของเล่นอะไรมารีวิวกัน บ๊ายบายค่ะ